เทพผู้ไม่พ่ายแพ้ในเกมตลอดกาล เอ็กซ์แอนตี้แฟนอย่างฮัสกี้น่ารัก เมิ่งหยุนเจียน ไอดีเกมหยุนเจียนเคอ อายุ 19 ปี สตรีมเมอร์หน้าตาดีชอบทำอะไรเว่อร์ๆ เพื่อให้คนอื่นมาสนใจนิสัยของคุณชายเอาแต่ใจ ท่าทางเงอะงะ ราชานักทำลาย มีนิสัยชอบทำลายข้าวของ เหมือนฮัสกี้ เล่นเกมเก่งมาก ความจำดีเลิศ ไม่มีความสามารถในการดูแลตัวเอง สกิลการทำอาหารแบบควันเต็มบ้าน แอนตี้แฟนของเกออานชอบสร้างปัญหา และมีส่วนร่วมกับปัญหาของคนอื่น ชอบหาเรื่องเกออาน นอกจากนี้ยังสามารถยอมให้กับเกออานได้ในทันที เกออาน ไอดีเกม ซุยหยิน อายุ 23 ปี เทพผู้ไม่พ่ายแพ้ในเกมตลอดกาล จนถึงขั้นเลิกเล่น ปากร้ายแม้จะไม่เป็นที่รู้จักแต่เป็นที่ยอมรับของทุกคนในความหล่อดูแลเอาใจใส่ เป็นคนอัจฉริยะในการทำอาหาร ชอบกล่าวโทษคนอื่น ชอบแกล้งคน โดยเฉพาะเมิ่งหยุนเจียน เปลี่ยนป้องกันเป็นโจมตีใกล้จะออนไลน์แล้วนะ โปรดรอคอยกันติดตาม เทพผู้ไม่พ่ายแพ้ในเกมตลอดกาลแอนตี้แฟนอย่างฮัสกี้ เปิดเผยความลับ ไอดีเกมหยุนเจียนเคอในละครในเกมยุครุ่งเรืองของเมิ่งหยุนเจียน ไอดีเกมกานเกอ ในตัวละครในเกมยุครุ่งเรืองของกานเกอ การแข่งขัน CP ที่ดีที่สุดกำลังจะเปิดตัว โปรดรอคอยการติดตาม บางคนเล่นเกมเพื่อเพลิดเพลินไปกับความตื่นเต้นของชัยชนะ ยุครุ่งเรือง ยินดีด้วยท่านชนะ 18 ครั้งติดต่อกัน บางคนเล่นเกมเพื่อหาคู่ ถ้าเจ้าไม่คู่กับข้า ข้าจะฟันเจ้าซะ ขุนเขาเขียวขจี แต่ฉันเล่นเกมเพื่อเป็นแอนตี้แฟนของใครบางตน แฟนคลับของซูหยินต้องตายทั้งหมด แน่นอนจะให้แอนตี้เขาในเกมคงไม่พอหรอก ในชีวิตจริงฉันก็ไม่ปรานีหรอกนะ ซูหยินในที่สุดนายก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของฉันแล้ว ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะทนถึงขนาดกลายเป็นศัตรูและรุกกลับ ดิ้นรน มีน้อยคนมากที่จะทำให้ฉันยอมจำนน และสิ่งที่เกินไปก็คือเขาถือโอกาสนี้ขอพักอาศัยที่บ้านของฉัน ในมือถือใหม่ ถ้านายมาอยู่กับฉัน ฉันจะไว้ชีวิตนาย เกลือ จะทำแบบนั้นได้ยังไงเล่า ฉันเป็นแอนตี้แฟนเชียวนะ ฉันไม่อยากอยู่กับนาย โอ๊ย จิ๊บ เพี้ยเพี้ย ซูหยินไม่นึกเลยว่านายจะรีไทร์ เกราะ กรอบแกรบ นายเป็นใคร เงยหน้า ฉันบุคคลอันแสนธรรมดาในมณฑลเฉาหยาง คนที่เกลียดนายยังไงล่ะ ไม่นึกเลยว่านายจะมีวันนี้ เทพอันดับหนึ่งของเกม ตอนนี้ตกอยู่ในมือของฉัน ฮึ นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้เจอแอนตี้แฟนแบบนี้ น่าสนุกดีนี่ ฮึ คำพูดนี้ฟังดูปากดีจังเลยนะ ฉันขอเตือนอะไรหน่อยนะ หน่อยก็แล้วกัน ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเกม และนายไม่ใช่เทพเจ้าสีเงินที่ทุกคนชื่นชม ปากดีไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ในโลกแห่งความเป็นจริง ฉันก็ไม่ได้อ่อนหัด ดิ้นรน มีน้อยคนมากที่จะทำให้ฉันยอมจำนนได้ นายทำให้เชือกขาดได้ ถอย เชือกเส้นนี้เหมาะกับนายมากกว่า นายจะทำอะไร ปล่อยฉันนะ ฮือ ขยับไม่ได้ แย่แล้ว แย่แล้ว นอกจอหมอนี่ก็ยังเก่งขนาดนี้เลยงั้นหรอ เราตายแน่ นายมือใหม่ กลัว นายรู้ไหมว่าต้องทำยังไงถึงจะทำให้ฉันยอมจำนนได้ ฉันไม่ บิด ฉันไม่รู้ นายไม่รู้ เปิดออก ฉันสอนได้ นายจะทำอะไร อะไร กลัวเหรอ กลัว ไม่มีทาง ฉันไม่เคยรู้จักความกลัว สั่นมาก โดยเฉพาะกับคนขี้ขลาดอย่างนาย เปิด กึก ปากคอเลาะร้ายเหมือนกันนี่ ดูเหมือนฉันจะทำกับนาย ดูเหมือนฉันจะทำรุนแรงกับนายได้ ถอด นาย นายจะทำอะไร นายจะทำอะไรอ่ะ ดูท่าทางตื่นกลัวของนายเซ แทบจะทรุดอยู่แล้ว ใครทรุดกัน ฉันไม่ทรุด ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย จะมาหยามแบบนี้ไม่ได้ ถ้าแน่จริงก็คืนกุญแจฉันมา แล้วเรามาสู้กันด้วยดาบปลายปืน นายจะสู้กับฉันด้วยดาบปลายปืน ถ้านายแมนพอก็ปล่อยฉันซะ เรามาตัดสินแพ้ชนะกันในเกม ด้วยการต่อสู้กันด้วยดาบปลายปืน ตัดสินกันในเกมเดียว หมายถึงในเกมหรอกเหรอ ส่ายหัว น่าเบื่อ ฉันไม่แข่งกับนายหรอก นายกลัวล่ะสิท่า กลัว นายคิดว่าเทพเจ้าจะกลัวที่จะต้องประลองกับคนธรรมดาด้วยเหรอ เก๊กอย่างหล่อครับ